คือจังซี่ก็ไว้สังเคราะห์แสงนำ ต้น
ครับ
สมมติว่ายอดใดมันสิพุ่งเป็นตะยาวนี่ตัดมันออกแล้วมันก็สิแตกแหน่งขึ้นมาคันสิตัดเบิดร่อนกอกซอกหั่นมันสิสังเคราะห์แสงยากเพราะว่ามันบ่มีใบสังเคราะห์แสงมันบ่มีใบปรุงอาหาร
ครับ
เราก็ต้องอันนี้
ครับ
ต้นหนึ่งสมมติว่าต้นหนึ่งมี10กิ่งจังซี่เนี่ยเขาสิตัดแค่4หรือ5กิ่ง4-5กิ่งนั่นก็ไว้สังเคราะห์แสงไว้ปรุงอาหารเลี้ยงต้นเลี้ยงลำมัน
ครับ
ดกดก คุณน่ะหมากนะเนาะ สะอ่อน
ครับ ขึ้นได้
แม่นหลาย ตัดแล้วเป็นทรงพุ่มงามพร้อมเด้ฟ้าบัดนี้เวลามันแตกยอดใหม่
ที่ไร่หลายบักคักเลย
หาเบิ่งละนั่นน่ะ บักหุ่งบักหุ่งสุกเลาะลงไปลุ่มๆพุ่น
ว่ามีแต่ต้นบักสีดา
อืม
บ้านซุ้มใบใหญ่ๆนี่ก็แซ่บ
บักทางพุ่นสิเป็นบักเขียบนั่นสองทางพุ่นนั่นสิเป็นบักเขียบ
ครับ
ลำไยคีตันก็ปลูกเด้อฟ้า แต่ว่ายังบ่ทันได้กินหมาก
มันมีกี่ต้นไหน
เพราะว่า 4 ปีซั่นลำไยคิดตันน่ะ
นี่เด้นี่เด้ทางข้างนี่เด้
ข้อยเห็นอิหยัง มันอิหยังวะ บักลิ้นจี่ อั่น บ่มีเมล็ดน่ะแหม
โอ้ลิ้นจี่ไร้เมล็ด
หน่วยใหญ่ใหญ่น่ะ
แม่นเห็นคนจีนเขาเจ้าเฮ็ดน่ะเนาะ
เออ คืออยากเอามาปลูก
ครับ
เป็นตาแซ่บอยู่เดะ
อยู่หั่นก็ได้แต่ว่า บ่ทันได้นั่น
ย้านแต่ถูกอันปลอมมาแล้ว
ข้อยเห็นเพจมันอยู่เดะ
บ่
เขาเอามาปลูกอยู่น่ะ
อืม มีเพจขายอันนี้โดยเฉพาะบ่
ใน TikTok แม่น
อืม
เขาบอกว่าของแท้เขาว่าน่ะ แต่ว่าเขาสิ เอาเข้ามาจั่งใดนี่ล่ะ
อืม อยากปลูกอยู่เป็นตาปลูกเนาะเขาปาดออกมาแล้วบ่มีเม็ดเนาะ เด้ต้นนี้แม่นอันบักทันอิหยังซั่นพ่อนี่
ส่ำกำปั้น
นี่แหละอันหิมะขาวละ
เด้ฟ้าหมากมันน่ะแต่ว่ามันบ่ทันใหญ่
ครับ
ซุมนี้คือจับหมากมีจับหมากแหน่ซั่นพ่อ
มันจับอันนั้นที่มันเป็นอัน มันเป็นล้าดำก็มันสิบ่จับนะมันฝน้เล็งแล้วมันเป็นล้าดำซุ่มอยู่พุ่นน่ะ
เออ โอ อืม
ซุ่มอยู่นี่มันออกโล่งจังหน่อยมันก็เลยจับตามสมควร
โอ้ เออพุ่นพุ่น
มันหลาย
พุ่นก็มีแหน่อยู่ก็สิพอได้ซิมอยู่เนาะ
มันเป็นล้าดำเขาบ่ได้กันล้า
<chuckles> ครับ
อากาศมันปิดเด้วังหั่นน่ะปิดอากาศปิดเป็นครึ่งเดือนพุ่นเนาะ ฝนตกเล็ง ไปสลาฟ้าเอ้ยขันยากแวะมาหาแม่ไปหาตาบุญก็น่ามีผลไม้กินดอกว่าตัว มารถตัว
ครับ
หาผู้ใด รู้จักชวน ผู้จื้นนั่นมานำ
ตากับยายเพิ่นอยู่นี่ล่ะตลอดน่ะว่าแต่ฟ้ามาโทรหาก็ได้
ครับ
โทรหาเพิ่นก็ได้ มาเล่นสวนนำว่าซั่น
มาโลดยาก พอได้กินอยู่บ่มีเงินก็มีเงินหนึ่งอยู่ แล้วบอกหอยจากบางแล้ว
บักหอยเด้เอาไปต้มกินบ่ไปก้อย กินกับตำบักหุ่งไปลวกกินกับตำบักหุ่ง
นานบ่ อิหยังคือใบใหญ่แท้
นี่ล่ะบักหุ่งแซ่บ <laughs> แม่น กินสุกก็หวาน เนื้อแดงแซ่บๆ นี่ ป้านี่ บักหุ่งใบใหญ่ๆ หน้าไทยอันลงยูทูบ มีแต่ผู้อยากได้เด้ พ่อใหญ่หลุยยังบ่ทันได้เพาะให้อยู่ เพาะอัน
หน่วยน้อย เพาะมันก็เป็นบักหุ่ง หน่วยใหญ่มันก็เป็น
หาลางเทื่อกลมๆ กับยาวๆ อยู่ในต้นเดียวกัน
ครับ
บักหุ่ง อันนี้บักหุ่งอีหยังบุ
จักพันธุ์หยังดอก
จักพันธุ์หยัง
ให้มา แต่ว่ามัน บักเสี่ยวมันว่ามันฮอลแลนด์ว่าซั่น จักฮอลแลนด์จังได๋ บ่แม่น ฮอลแลนด์ซื้อมาแต่ร้านก่อ มันบ่เป็นซั่นนี่ ใบธรรมดานี้ฮอลแลนด์
ครับ
ใบจังซั่น ใบจังซั่น อันนี้บักหุ่งคั่งเนาะ อันนี้
หุ่งคั่งก้านแหล่ หุ่งคั่งบ้านเฮา
ตัดออกเบิดเด้
แม่น หยิบออก